ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราก็จะพามาชมไม้ด่างนะครับ ไม้มงคลนะครับ วันนี้เราจะมาดู ต้นโพ7สีนะครับหรือโพด่าง หรือว่าโพทะเลนะครับ ทุกคนคงสงสัยแล้วว่าทำไมโพ7สีถึงมีแค่2สีนะครับ อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมเลี้ยงในร่มนะครับ ก็จะมีอยู่แค่2สี ถ้าอยู่ในร่มจริงๆเขียวจะมากกว่าขาวนะครับ แต่ถ้าอยากได้7สีจริงๆ ต้องนำไปนะครับรับแดดร้อยนะครับแดดร้อยฝนร้อยนะครับเขาจะออกสีแดงสีชมพูสี ขาวเขียวอ่อนเขียวแก่ มีทั้งหมด7สีนะครับ เขาบอกมันชอบแดดครับอยากให้สีสันเยอะ แล้วถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้เราทำยังไงให้เขาออกสีได้ไวนะครับ ริดใบครับให้หมดนะครับเหลือแต่ก้านนะครับแล้วนำไปเลี้ยงแดดนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกใบใหม่นะครับจะมีทั้งหมด7สีนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีให้โชว์นะครับเพราะผมเลี้ยงในร่มหมดครับทุกต้นในนี้ บ้านผมไม่ค่อยมีแดดนะครับขอบอกไว้ก่อนเพราะต้นไม้ยืนต้นผลไม้เยอะครับเลยไม่ค่อยได้รับแดดครับก็7สีก็เลยเหลือแค่2สีครับ ก็สวยเป็นอีกแบบนะครับ เห็นครับแต่ละใบ การด่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นไม้ที่น่าสะสมตัวหนึ่งนะครับไม้ด่างนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับพวกนี้ครับก็หลักร้อยเหมือนกันครับ อันนี้ก็ใบเริ่มโตกันแล้วนะครับเห็นครับใบเขามีกับ แฝดไหมครับสองหางไหมครับแต่ไม่ใช่นะครับคือลักษณะของเขานะครับเห็นไหมครับ คล้ายๆเขามีสองหางแต่ไม่ใช่นะครับเขาเป็นโพนะครับเห็นไหมครับ ใบใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เป็นใบฮาร์ฟนะครับครึ่งใบนะครับ แต่ละใบให้เสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับความชอบนะครับ ต้นนี้ก็ดูสวยงามมากครับนี่ครับ ต้นไม้มงคลนะครับ อย่างบ้านเราคนเก่าคนแก่เขาเรียกว่าเป็นร่มโพร่มไทรครับคือต้นนี้นะครับร่มโพร่มไทร บ้านผมก็ปลูกไว้4ต้นนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนที่ไว้หน่อยนะครับก็จะให้เขาไปรับแสงหน่อยครับ จะเอาไว้หน้าบ้านก็กลัวขโมยครับเพราะช่วงนี้คือโจรขโมยต้นไม้เยอะครับก็เอาไว้ตากแดดหน้าบ้านไม่ได้ครับเดี๋ยวลืมครับ เดี๋ยวต้องหาที่ไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเขาออกสียังไงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่าเขามีสีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนที่เก็บเขาไว้ก่อนนะครับ เขาอยู่ใต้แสลมครับตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้เขาตากแดดร้อยฝนร้อยนะครับ แต่ผมจะไม่บิดใบเขาออกนะครับสงสารใบเขาครับแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าจะให้ใบเขาขึ้นไวนี่ต้องเอาใบเขาออกหมดเลยนะครับให้เขาแตกยอดแตกกิ่งใหม่นะครับ แต่ผมว่าตรงนี้ของผมก็สวยดีแล้วครับ ก็ไม่อยากจะทำลายมัน ขาวเขียวก็สวยอยู่แล้ว ลักษณะดินที่ผมใช้ปลูกที่บ้านก็เหมือนเดิมครับ กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวสับแล้วก็ขี้แกบดำเผานะครับ การขยายพันธุ์พวกนี้จะง่ายมากครับ ตัดกิ่งนะครับปักชำนะครับ ให้กิ่งเขาแก่หน่อยนะครับไม่ใช่กิ่งอ่อนเกินครับเอาให้เขาเป็นแก่หน่อยนะครับ ตัดให้ได้หลายๆป้องนะครับสักประมาณ สักคืบครึ่งพวกนี้ครับ ประมาณครึ่งฟุตพวกนี้ครับก็พอได้ครับปักลงไปนะครับ แล้วเก็บไว้ในร่มนะครับเดี๋ยวเขาก็จะรดน้ำทุกวันนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกราก พวกนี้ครับพวกนี้จะขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เห็นไหมครับแต่ละต้นของผมนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ ต้นนี้จะใบเล็กหน่อย ต้นนี้ก็ใบเล็กหน่อย ต้นนี้ครับใบโตมากครับ ใบโตมาก สวยงามมากครับ โพ7สีนะครับแต่ว่าผมมีแค่2สีนะครับ แต่เป็นไม้ที่น่าเลี้ยงต้นหนึ่งนะครับ อย่าพลาดนะครับต้นนี้ครับยิ่งโตยิ่งสวยครับเป็นพุ่มยิ่งสวยนะครับ บางคนนำไปทำบอนไซนะครับ เห็นไหมครับผมปลูกไว้ครับ4ต้นนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับภาคโดยรวมนะครับ เขาบอกว่ายิ่งได้แสงเยอะสีเขาก็จะออกเยอะนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้นนี้เขาชอบแดดนะครับ โชว์ใบครับ เป็นไม้โชว์ใบโชว์โขดโชว์ลำต้นนะครับ เขาบอกว่าสามารถจัดรากได้เหมือนชวนชมนะครับเราก็จัดรากได้นะครับ ใบเขาด่างสวยมากครับ อันนี้ผมซื้อแถวบ้านครับพี่เขาแบ่งให้นะครับต้นหนึ่ง70 บาทครับผมซื้อนะครับ 2-3 เดือนครับตอนที่ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ต้นละ70 บาทครับตอนนี้ น่าจะโตหลายหลายร้อยเหมือนกันครับต้นนี้ครับ ส่วนมากในกลุ่มนะครับเขาจะขายเป็นท่อนนะครับให้เรามาปักขยายพันธุ์เองครับจะง่ายกว่านะครับ หรือไม่ก็ซื้อเป็นต้นนะครับแต่ก็ราคาก็จะสูงหน่อยครับ ครับสวยงามนะครับภาพโดยรวมครับ จะขาวนะครับสวยนะครับ ก็ถือเป็นไม้ด่างต้นหนึ่งครับที่มีหลากหลายสีสันนะครับ ถ้าเลี้ยงเจอแสงดีๆนะครับ แต่ละต้นสีจะไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่เราตั้งนะครับต้นไม้ครับ บางต้นร่มหน่อยก็เขียวก็จะเยอะหน่อยครับบางต้นที่มันสว่างหน่อยแสงก็จะเยอะสีก็จะเยอะขึ้นนะครับ ได้แดดร้อยรับรองครับสีจัดเต็มครับ7สีนะครับตัวนี้ครับ7สีมณี7แสงครับตัวนี้ครับ ไปหาซื้อตามร้านต้นไม้ได้นะครับบอกเขานะครับต้นโพ7สีนะครับ หรือว่าโพด่างครับ แล้วก็โพทะเลครับ3ชื่อครับที่ตัวเดียวกันนะครับ ต้นเดียวกัน สวยงามมากครับต้นนี้ครับ ผมถ่ายใบใกล้ๆให้ดูนะครับพวกนี้ครับเสน่ห์เขาอยู่ที่ใบนะครับ บางทีใบเขาก็จะเป็นรูปหัวใจครับ สวยงามมาก ด่างกระจายครับ ด่างครึ่งซีกครับ เป็นศิลปะทางธรรมชาตินะครับถ้านั่งดูนะครับ ต้นจริงจะสวยงามมากนะครับ ผมนั่งดูทุกวันก็ไม่เบื่อครับต้นนี้ครับ ผมน่าจะไม่เลี้ยงให้เขาสูงครับน่าจะเลี้ยงให้เขาเป็นไม้แคระนะครับ จัดเป็นไม้ดัดครับเดี๋ยวรอเขาสักระยะหนึ่งให้เขาโตอีกนิดหนึ่งค่อยดัดนะครับใช้ลวดขาวดัดเขานะครับจะได้ ทรงพุ่มสวยๆครับแล้วก็สีสันต้นไม้ก็สวยงามไปด้วยนะครับ ครับคลิปนี้เราก็มาพามาดูนะครับโพธิ์7สีนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ